ได้อะไรกินเนี่ย
บนปลาค่ะ
มากินง่ายแท้
มาเด้อ
คนปลาลวกผัก ปลากระป๋องอันจับอันนั่นได้ดิ
สายดาวได้แมม
เอ้ย
เดี๋ยวตะนาม
พอแล้วพอแล้ว
มีคนรักกิน
เด้เวลากินของเจ้า
ไม่อยากจะบอกดอก
เอ้ยได้บอกยากกันเนาะ
ว่าอยากบอกว่าอะไร
เอาหูจักตัวมันเจ้าก็บอกอะไรก็คือตา อ้วนคุยนี่ล่ะ คอยถือกินมันอยู่ก็มันหาลากินของคน
สวัสดีพี่บอยนะคะอร่อยค่ะ อร่อยมากเลยพี่บอย
ควน มันว่าบ่มีเงินมีคำแล้วมึงเห็นมาได้ทวน
โอ้ยเฮ็ดในของเจ้าของเนี่ยให้ว่าดอก
ที่เฮ็ดได้ไปกัน
เฮ็ดในเขา
โอ้เฮ็ดให้เขาก็ได้รับจ้างคือเขานั่นล่ะ
เฮ็ดด้วยใจ
เฮ็ดด้วยใจ อ้าวบ่มีวงนอกวงในแน่ติ
มีอยู่
<laughs>
กับเพราะได้ค่าแม็กนี่ล่ะ
ดีดีแล้วล่ะช่วยกันไป
เพราะได้ยืดชีวิตเพราะได้ซื้อยาท่าน้ำขาว
พอได้ซื้อยาปัวเจ้าของ
แต่อยู่เงี้ยก่อนว่าเป็นอย่างไปมามีเจ็บมีไข่เด้
เจ้
บัดมาล้ำน้ำมันเจ้านี่ข่อย เจ็บท้องเจ็บยังโลด
มันก็ตั้งเปลี่ยนดอก ขันอยู่บ้านนอนดูซื่อมันเปลี่ยนดอกขันยามเฮ็ดหยังมันเปลี่ยนโลดธรรมดาล่ะ
เรียนอยู่
โอ้คือได้ขากล้องดีขาไฟดีแต่ว่า เอากระเป๋ามาเฮ็ดเป็นขาหลอดไฟไหม
ดีป่ะ กินข้าวเลยตีแอดดี้
เออ
ไปหาลักของใครกินล่ะ
บ่ว่าไปหาลักดอกรุ่นนี่เขาไม่แต่หายืม <laughs> ไปก็ดอก
ไปยัง ไปใส่กว่านั้นแล้ว
ไปหยังอีก
กว่านั้นจบ
เอาหยังอีกว่าท่านจบนี่
มาหารอหากินขันนั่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 น
เอา แน่คันเฮาบ่ว่าสิกินกับบ่เว้าใส่เฮานะ เพราะถ้าเฮาเว้าแล้วบัดบ่ให้เฮากิน
จะน้อยจังไปเดี๋ยวพ่อไปโจ๊กไฟดาวอีกโจ๊กจักร้อย
ไปอีกปะ
จะน้อยก่อนเทียดีเนี่ยก่อน
เอามันสิขึ้นแสดงก่อน
เอาเขาไปได้ท่านได้ขึ้นง่ายแหมเขาได้ขึ้น
เด้อ ไปจับเนี่ย
ฮะ อะไรอ่ะ
สองคนมาพร้อมกัน
ผู้ใด
เอาไปบ่นี่
พี่บอยบ่ กับพี่ดำ
ซุมนี่ได้มาไล่นี่เงียบเงียบเดี๋ยวสู
ผู้ใดพี่บอยก็ไผ่
ใส่
โอ้ ใส่อีหยังอยู่เนี่ย
บ่ปะ
แป๊บนึงขอแค่นี้แล้วก็แน่นี่ใจเย็น
แต่ว่าข่อยบ่มีเงินเด้ ให้ข่อยยืมเจ้าเนี่ย
ๆบ่มีเจ้ากับย่าไปเบิ่งข่อยซื้อแหม
ไปกำลังใจเจ้าอ่ะ
แม่น
เอา คันห้าเจ้าได้ข่อยก็บ่ได้เด้อเนาะ
เอาข่อยได้แม่ข่อยกับที่แบ่งให้ละแม่
คันได้หยังข่อยได้แฟบ
เออ
โอ้ แบ่งมาหยังตั้งแต่ข่อยกำลังยาล้างจานเตรียมถุงเงิน
เจ้าจะได้อีหยัง
เล่นทหารมันบ่ค่อยได้เว้าอิหยังหลายแม่นเว้าแต่ตามนั่นแม่นเนาะ
เขาจะได้อีหยังสนะ
อ่ะ
ก็คือบ่บอกกันตอนนั้นอยู่นี่เบิดมือ
ดูแผงไฟลอยไปอยู่เนาะ
เราขายของ
เล่นนั่นเชฟบ่เฮา
เรียนจังไดล่ะ
เอาก็ไปพัดนี่มุเจ้าเป็นเมียข่อยแล้วเนาะ เออ
พูดในบัดนี้
ฮะ
ไม่อร่อยในบัดนี้เฮ็ดหยังอยู่
เอามันก็ต้องมีลูกค้ามีหยังตัว เออว่ากัน เราเรียนเขาอันนั่นติเฮ็ด อาหารติ เอากระทะอยู่ควนเอาไปกระทะใหญ่ๆเดี๋ยว
ดึกสิบัดนี้
นั่นตัว
ไม่สิมาห่างของเพื่อนติ
เอาก็บ่เฮ็ดจังซั่นแหล้วเนาะ กระทะน้อยก็มีอยู่หั่น มันก็สิยากน้ำไฟน้ำฟืนไปหาดังใส่อีกคือเก่าเนาะเจ้าว่าบ่
มันจะได้ดังอยู่บ่
เอา บ่ดังเขาสิว่าพัดติเนาะแต่ตำบักหุ่งจังแบกโคกับสากขึ้นไป
นี่ในละสัว
ไปบ่นี่
ไป เฮ็ดจังได๋ไปจังไดเนี่ยมาเนี่ย
ของผู้ใดพ่วงเจ้าบาทเดียวนี่
500ของเขา
อ๋อ พ่วงเดียว อาจารย์ที่เทียต่อกัน
แม่ให้ยังไงไปต่อแม่
สองอัน
เอาไปยังไม่มาไม่ใช่เหรอ
เจ๊
ไม่มีหมดแล้วฉันก็หมดแล้วไม่มีแล้ว
ฮะ
อยู่สกอตเทียแม่ดาว
เอ้ย
อ๋อน่ารักจังเลยอ่ะ
เอาขอย่างไปรอก่อน
คิดทักออกอยู่ที่จังไหนไปจังไหน
เอาสิอันใจนี่เอ้า นี่ แบบนี้
เจ้าเสียง่ายบ่อ่ะ
แล้วง่ายนี่ละแค่แล้วเนี่ย ก็ต้องฝากส้มเขียวแต่แอดดี้
เอาข้อยก็อยากไป หน้าเวทีเนาะ
ต่อไปสักวัน
มันเดี๋ยวต่อไปได้ นี่ล่ะ โทรศัพท์อันรุ่นนี้
แม่บอกบวบกับก้นยังบ่
ไปยังบ้าน ไปยังบ้าน
ไปกวนคนกัน แดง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 
โอ้ เจ้าก็มีศิลปะอยู่ตัวเนาะ กินข้าวไปแม่ดาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกินข้าวไปแม่
กินแล้วกินแล้ว
เมื่อคืนนี่พากันไปพักอยู่บ้านแม่ดาวที่เขาว่า
ที่บ้านแม่ดาวค่ะ
บ่ไกลตีครับ
ก็คือทางผ่านพอดีไหม
จากโลกจากบ้านมานี่ครับ
อ๋อ200
เอา ก็ถือว่าเครื่องทางเนาะ
ก็เลยเครื่องทางแล้วก็เลยว่ามันค่ำแล้วก็พักอยู่นี่แหละกินข้าวแล้ว
ทุกผมก็ไปจอดซื้อ
เอาไม่ได้บ้านไม่ด่าอยู่ใส่ค่ะ
เขาก็ไปจอดซื้อแล้วกินอยวน
อยู่อันบ้านดานออกจากสตึก20 โลก็คือมันเป็นทางผ่านพอดีทางคือบ้านแม่ดาวอยู่ติดถนนใหญ่ไงก็คือแวะบ้านเนี่ย
โอ้แม่ดาวเป็นคนบุรีรัมย์บ่ บุรีรัมย์ดิ เอาแม่ดาวเป็นคนบุรีรัมย์เหรอ
บุรีรัมย์
ก่อนนั้นมาหอดโนนแดงดีแดงกันบ่
ฮะ
ไม่ได้เขา
ก่อนก็คือออกจากสตึก
อ๋อออกจากสตึก
ออกจากสตึก ออกจากสตึก20 โล วันนี้ก็ว่าบุรีรัมย์กับ20 โลเด้คือระหว่างสตึกบุรีรัมย์น่ะอยู่ระหว่างกลาง
วาสนาได้เห็นแต่ผู้อื่นนี่แหละจะฟ้องไม่ได้ใส่ได้เยอะ
เฮ็ดให้ผู้อื่นก็
เออ
โอ้ของแม่ก็เฮ็ดให้ผู้อื่นคือกันนั่นล่ะบ่เป็นหยัง
เนาะแม่เนาะ
ก็ดีแล้วล่ะเฮาได้เฮ็ดให้เพิ่น
เมื่อวานนี่เฮา ก็มาจอดซื้อแนวกินอยู่ไสก็เฮือ
อยู่ใส่วะก่อนหอดนางร่องก่อนจะเขานางร่อง
ลำไปมาดบ่บ่แม่นอยู่ลำไปมาดบ่
เออ แม่น
บ้าน
ก่อนออกจากลำไปมาดไปหน่อยหนึง
บ่
ก่อนจะเขานางร่องเนาะ
แม่น
บ่
มาจอดซื้อแนวกินแนวอย่างนั้นน่ะไปบ่จังไปจอดกินอยู่ปั๊มมันปตท.นางรองบัดนี้ บ่
นั่งรอไก่ย่างนั่งรอ
กินข้าวแล้วบัดนี้อันขึ้นรถมาหลับเลยบัดนี้
บ่
มาฟื้นอีกเที่ยนึงฮอดงานแล้ว
เป็นโรค เขา
โอ้ไม่หยังล่ะผู้เฒ่า
สาวคนน้อย
มาหาผู้บ่าว
คือว่าถอดเกิบแท้ คือว่าแท้เกิบคือว่าถอดเกิบเนี่ย
อัน
อันไหน
หมามันไทยนี่เฮาเจียวเกียได้มันกินได้บ่
ฮะ
หมาบอกสามารถมันทายนี่ว่าเจียวเกียได้
ได้
มันสิอยู่แต่มันทายเป็นขี้เป็นเลือด
มาเว้าอยู่เดี๋ยวนี้มาปรึกษาเลี้ยงหมาว่าต่อหมาบ่สบาย
เออ เออ
เอาเกลือแร่ให้มันกินมีเกลือแร่อยู่บ่
มีอยู่
มีกระส่งน้ำใส่มันได้กินบ่
เอาสิบ่กินหรอบ่มันกินน้ำอยู่
อันแต่ อยู่เฮียนข่อยมีสลิงดิ
สลิงฉีด
เอาสลิงสีดใส่ปากมันดิ
ใช่ปะ
บ่มีเลย
สลิงฉีด
อันจังว่า มันทายดูหลายมันก็สิเมียคือคนเนาะ
แม่น
บักลาอดเอาเด้อมื้ออื่นแม่ก็สิพาเมื่อไปหาหมอเงยหัวงอขึ้นมันก็นอนลงแหมตาได้โกนขาด
มันเมื่อย
มันบ่กินข้าวแต่มื้อวานมื้อนี้ก็บ่กินหยังกินแต่น้ำ
ขอบคุณค่ะแม่ดาว
มันไปกินหยังผิดบ่คั่นน่ะ
ป่วยแล้วน่ะ
จักแล้วมื้อนั้นมื้อเฮาลำอยู่ใกล้ๆเมรุมันจักมันไปกินหยังแน่แล้วเนาะ
หมาก็ป่วย
นั่นแล้ว อันดูไก่ดูกาอิหยังมุ่นนี่
หมาป่วย
เออลูกไก่เขาเจ้าก็เอาไปให้อยู่อันที่เขาเจ้ากินบ่เบิดเขาเจ้า
จะไปให้มันกิน ลำไส้มันนั่นน่ะข้อยว่า
แม่นผู้ใด
มันกินดูใกล้แล้วมันบ่แม่
แม่นหมาข่อยนี่บ่ให้กินดูกินก้างนี่แม่
โอ้ยมันกัน
เรียกเอาแต่เนื้อล้วนๆให้มันกิน
เขาเจ้าอันแล้วเขาเจ้าว่าเอาอันเนี้ยอัน กระดูกมาให้บักมาดว่าซั่น อันที่เพิ่นขายหมากไม้อยู่เที่ยเมา
ซ่องอันคอยเอาน้ำดอกบอก
เอากวากปากมันโลดเอาเกลือแร่ผสมใส่แล้วเอาอาบจับปากมันงาออกแล้วก็กวากมันเลือดโลดแม่
เอาอะไรแต่เขาเลี้ยวมาของเขา มีหน้าที่เห็นมันใหญ่กับเห็นเหมือนเนาะมัน
เอาจังซั่นเลย
ถ่ายเนาะมันก็โดนๆอยู่ดอกมันจังถ่ายแต่ว่ามันหั้งถ่ายออกมันหั้งเหม็นเหม็น
จังอลังการ บัวแล้ว เรามีเซอร์ไพรส์
มันขี้เป็นเลือดมันเป็นน้ำ
บัว
แต่
น้อยคอยเห็นไปเขาเลย
ไม่
สวัสดีค่ะ
มันเป็นขี้กระตือกติ
จักแล้ว บ่ได้เบิ่งน้ำมันแล้ว
ของผู้อื่นค่ะ
ว่าแต่เยตัวเนาะมาปรึกษาเลี้ยงหมาไทยเป็นเลียดพะนะ
มันบากไข่มันกินดูไก่
ตัว เรามาปรึกษาเรื่องหมาแล้วไทยเป็นเลียดพะนะ เออ แล้วยินแต่บักตัวมาผูกข่อยยายบัวบอกให้เจ้าไปเบิ่งใจบักอันสามารถแน่บ่นะว่า มันป่วยว่าซั่นว่า เอากวากปากมาโลดแม่ ฮะ ก็เอาเครื่องซ่องนั่นแหล้วแม่ เอาเครื่องซ่อง หันซ่องหนึ่งมันสิหลายโพด บ่เรียงว่าอันนั้น <coughs> เอาไม่ยังครับก็ยิ้มครับ ก็ยิ้มจังซี่ครับ
<laughs> ไม่หยังครับ
ฮะ
เสียดเส้นผมอยู่เส้นผมอยู่
เจ้โอ้คือได้เช็ดผมแต่ว่า
เขามีสเปรย์เนาะ
เจ้
สเปรย์ยืม
เออ มันมีซื้อดอก เดี๋ยวของไปแล้วนั่นน่ะ
ฮะ จากไหนมันมาอย่างก็หยิบมาหมดแล้ว
โอ้ เอา
เส้นผมมาซื้อดอกไม่ได้สางผมดอกมันมาเปลี่ยนดอก
เจ้แล้วไปสั่น
ย่านจะผีเจ้าของเปลี่ยน
โอ้ อันนางเจ้าหน้าก็มีผัวหน่อยมานางเฝ้าดีแท้
บักนี่ก็จะไป
โอ้เตี้ย
บ่ มันตั้งมาเฟีย
เตี้ย
มันตั้งมาเฟียข่อยแต่ไหนเนี่ย
บ่
จนคนคิดว่าสิเป็นผัวน้อยข่อยได้เนี่ย
มาเปลี่ยนกันเลยเตี้ย
ถ้ามาแท้แล้วเป็นผู้ชายเนี่ยล่ะเป็นน้อง
น้องมันเป็นคนไว้
เป็นคนไว้
มันก็มีผู้เล่นน้ำ
มาลึกมาแก้มน้ำ
มันก็เลยมา มันเลยมาเล่นน้ำมึง เพราะว่ามึงก็ดูแลมันดี
<laughs>
เพื่อเทียตัวดำๆมึงก็ให้มันยืมมานะ
มันบ่มันไปยืมของอื่นเขาบ่อยมายืม
<laughs> ตีมันเลยมายืมมึงต่อมาต่อ
มันว่าของไอ้โตดำๆแหล่ๆมันเป็นแต่ยืมง่ายน่ะนะเขาว่า
โอ้ยเนาะ <laughs>
โอ้ยยืมไอ้โตไอ้ดอกพะนะ กระช่างมันสีดำสีเปียนมันก็
สร้างเจ้าแล้วไปนี่สร้าง โอ้ยเนาะ
เราเห็นอย่าง
ไปฟ้าไปสิพาไปหน้าห้านแต่เด้
<laughs> ไม่ใช่บัวว่างไหนวะ
ฮะ
ไม่ใช่บัวว่างไหนวะ
เอา มันนั่น เฮ็ดจังไหนล่ะเฮ้ยมันนั่นไทยเป็นเลียดพะนะ
โอ้
มันสิเมื่อยที่เนาะเลยว่ามื้ออื่นแม่สิพาแม่บ้านแม่สิพาไปหาหมอพะนะว่า มันก็โง่ข้อมาเบิ่งมันก็นอนตัวมันทายดูแลก็ดิเมื่อยคือคนนี่เนาะพะนะ เฮ็ดจังไหนล่ะเฮ้ยพะนะ
<laughs>
เอาเสียจังไหนสนอกเจ้ามีอัน ยามีหยังให้มันกินบ่กันเลยว่าซั่นมันมีเกียร์แร่อยู่ว่าซั่นว่าเกียร์แร่ก็สมให้มันกินโลดใส่น้ำกรอกปากมันโลดซั่นดอก
เกียร์แร่มันสำหรับคนนี่
เอาหมาก็กินได้คือกัน
มันบ่เซาดี
บ่เซาก็ว่าแต่ว่ามันได้กิน
ว่าแต่เป็น
แต่คนกินมันยังดีเนาะหมากินนี่บ่ดีติ
แม่นอยู่ดอก
นั่นล่ะ เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่พี่น้องไว้พอคลิปหน้า
มาถ่ายอะไรไอ้พี่น้อง
เอาไงกูถ่ายมึงเนี่ย
เขาก็สิว่าโอ้ยใส่ของคนมาใส่คักใส่แน่แท้เขาสิว่า
ฮู้จักอะฮู้จัก
ยังนั้นเขายังนั้นก็มีคนมายืมข่อยกันล่ะแต่ข่อยบ่ได้ว่าออก
เต้คันฮู้จักแล้วกันเอาฟ้าไปขึ้นเขา
บ่สิล่ะข่อยมันหมอลำจนทุกข์
เอาบ่ลำคือว่าลำจนทุกข์
เอา ถ้าว่าเงินออกก็ไปซื้อแต่กินเนาะมันเลยบ่มีเก็บ
เออ เลี้ยงแตงไว้ทางหลังเลี้ยงกินมาก่อน
ถูกต้อง
เออเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่สวัสดีครับขอบคุณครับ ทีมงานรัก